ในยุคที่หลายคนกำลังลำบากนะครับ หลายคนกำลังเดือดร้อนเงินทองก็ไม่ค่อยจะมี ผมก็ไม่อยากจะให้ท่านเนี่ยไปถูกซ้ำเติมจากไอ้แก๊งเงินกู้ออนไลน์ที่มันจะมาหลอกลวงท่าน ในรูปแบบที่มันไปแทรกอยู่ในเม้นต์ต่างๆ หรืออยู่ในโพสต์ของ Facebook หรือในเพจต่างๆ วิธีการมันเป็นแบบนี้นะฮะ คือพอท่านสนใจปุ๊บ เอ้ย มันบอกว่า ไม่ต้องใช้คนค้ำอนุมัติทันที อยากได้เท่าไหร่ก็ได้ ใช้ไปทำมาหากินดอกเบี้ยต่ำ ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ ท่านก็ add ไลน์มันไป มันจะให้ท่าน add ไลน์นะ พอ add ไลน์ไปถึงปุ๊บ ท่านก็จะได้คุยกับแอดมินของมัน สวัสดีค่ะ คุยดีด้วยนะ มันจะบอกคุณพี่อยากจะได้เงินสักเท่าไหร่คะ มันก็ส่งตารางมาให้ท่าน ห้าพัน หนึ่งหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสน สามแสน อะไรก็ว่ากันไป คุณพี่กู้เท่านี้ผ่อนหกสิบเดือน จ่ายดอกเบี้ยเท่านี้ปุ๊บปุ๊บ ท่านก็เห็น เอ้ย ดอกเบี้ยมันไม่ได้สูงมาก จ่ายสบายอยู่นะ ท่านก็บอกผมสนใจเท่านี้ปุ๊บ มันบอกขอชื่อที่อยู่นะ อาชีพการงานปัจจุบันอะไรต่างๆ ก็มันก็ว่ากันไปเป็นข้อมูลขั้นพื้นฐาน พอส่งมันให้มันปุ๊บ มันก็จะเล่นเป็นขั้นเป็นตอนว่าเดี๋ยวขอส่งให้กับทีมเจ้าหน้าที่เขาพิจารณาก่อน หายไปแป๊บเดียว มันก็จะมาตอบเราว่า ของคุณพี่ รอการอนุมัติแล้ว เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือการยืนยันตัวตน หรือยืนยันเอกสาร แค่เพียงคุณพี่จ่ายเงิน สามร้อย บาท เพื่อยืนยันว่าคุณพี่มีตัวตนจริง นี่ฮะ ก็กูมีตัวตนเนี่ยกูก็นั่งคุยกับมึงอยู่ แต่มันบอกให้เรายืนยันตัวตนไปแบบนี้ ท่านก็เห็นเอ้ย มันเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วเว้ย แค่จ่าย สามร้อย บาทกูจะได้เงิน สามหมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสน ท่านก็ยอมโอนไปให้มัน แล้วก็ส่งสลิปไปให้มันดู มันก็อ่านปุ๊บ นี่ก็เท่ากับว่าท่านได้ตกเป็นเหยื่อของมันโดยสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันก็จะอ่านบ้าง บล็อกท่านบ้างนะ ดีดท่านออกไปบ้าง ไม่ตอบท่าน หรือบางทีมันก็จะขายฝันท่านด้วยวิธีการบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะประกาศรายชื่อผู้ผ่านการอนุมัติอีกทีนึง แล้วก็จะเลื่อนไปแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สี่ปีท่านก็ยังไม่ได้เงินมัน วิธีการมันเป็นแบบนี้อะเพราะฉะนั้นให้ท่านเข้าใจไว้เสมอว่ามันไม่มีใครหรอกครับที่จะเอาเงินแสนเงินห้าหมื่นเงินสองแสนสามแสนมาให้กับคนที่กูไม่รู้จัก คนที่มันไม่รู้จักหลังคาบ้านมันยังไม่เคยเห็นเลย มันจะมาให้เราทำไมนะฮะ หลักทรัพย์เราก็ไม่มีครกสักใบหม้อสักใบหนึ่งที่จะไปค้ำประกันมันเราก็ไม่มี แล้วมันจะมาให้เราทำไม รังแต่มันนี่แหละฮะจะหลอกเงินเราสามร้อยห้าร้อยมันหลอกวันหนึ่งได้กี่คนลองคิดดูดิฮะ วันหนึ่งก็เป็นล้านเหมือนกัน ถ้ามีคนที่คิดแบบนี้แล้วอยากจะได้เงินมันสักร้อยคน เงินจำนวนมากนะครับ อย่าไปตกเป็นเหยื่อของมันเด้อพี่น้องเด้อ